ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ วันนี้ขอเสนอบทพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทวาย สันตุสสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
วันนี้เป็นวันอุโบสถ ที่พวกเราฟังพระปฏิโมกข์จบลงสักครู่นี้ เป็นวันเดือนเก้าดับ ปีสี่สิบเก้า พวกเราเข้าพรรษามา ได้เดือนครึ่งพอดีวันนี้ อีกครึ่งหนึ่งก็คงจะออกพรรษา เพราะนั้นพวกเราที่ ได้มาอยู่ร่วมกัน ก็ให้ สำรวจตรวจตราการเป็นอยู่ของพวกท่านทั้งหลายพวกเราทุกๆองค์ อย่าให้ขาดตกบกพร่องในหน้าที่ เราเป็นพระ ในศีราจารวัตร พระพุทธเจ้า ท่านสอนว่ายังไงที่เราได้ศึกษา ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำอย่างไร หมู่พวกเพื่อน ได้บอกกล่าวแนะนำเราอย่างไร เราได้รู้ได้ศึกษาด้วยตนเองตามตำรับตำราเมื่อรู้แล้ว เราควรปฏิบัติตัวอย่างไร อันนี้ก็อยากจะให้พวกเราทุกๆท่าน ตรวจตราทบทวน ในการเป็นอยู่ของพวกเรา เมื่อทบทวนแล้วก็ ตรงไหนที่ขาดตกบกพร่อง แล้วตรงไหนที่ สมบูรณ์บริบูรณ์ดีแล้ว นี่ก็อยากจะให้ ปรับปรุงแก้ไขในจุดที่มันบกพร่อง ถ้ามันบริบูรณ์แล้วดีแล้วก็พยายามคงไว้รักษาไว้ ด้วยความภาคภูมิใจ ว่าเราไม่ได้ขาดตกบกพร่อง ในหน้าที่ การเป็นพระของเรา เพราะนั้นอย่าให้ อย่าให้อยู่แบบทุกข์อกทุกข์ใจ ให้อยู่แบบรู้เท่ารู้ทัน ให้อยู่ด้วยความสบายอกสบายใจ การเป็นอยู่ของพวกเรานะ เพราะนั้น อย่าไปอยู่แบบทนทุกข์ทรมาน อยู่แบบมีหลักเหตุผล อยู่ด้วยหลักเหตุหลักผล อยู่ตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านให้อยู่ ให้คิด ให้พูดให้ทำ ผมว่าถ้าพูดตามแนวนี้แล้ว ถึงกิเลสภายในใจของเราจะดิ้นจะกระโดดดิ้นขนาดไหน ก็คงจะไม่เหลือ หลักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะท่านได้ใช้มาแล้วรู้มาแล้วเห็นมาแล้วปฏิบัติมาแล้วได้ผลมาแล้ว ท่านจึงนำมาสอน แต่พวกเราถ้าว่า มันยังเกินกว่านั้นไปแสดงว่าพวกเรา ปฏิบัติตนเองไม่ถูก กิเลสของเรา มันจึงออกนอกคอกได้กระโดดนอกคอกเพราะงั้นน่ะกิเลสนอกคอก เพราะว่าเรา สกัดไม่ถูก เราสกัดในกิเลสภายในใจของเราไม่ถูก มันต้องมีจุดที่เล็ดลอดออกไปได้ เพราะนั้นเราต้องดูดูตรงที่มันจะเล็ดลอดออกไปนะดูให้ดีนะ อย่าให้ขาดตกบกพร่องในการเป็นอยู่ ของเรา นั่นแหละอยากจะให้พวกเราท่านทั้งหลายทุกๆท่าน ที่เข้ามาบวชในครั้งนี้อย่าให้เปล่าประโยชน์ แล้วก็ขอเตือนย้ำพวกเราทุกๆท่าน การอยู่ร่วมกันอย่าไปพูดอย่าไปยุแย่กันเล่นอย่าไปพูดหัวรับ ออกนอกลู่นอกทางกระเช้ากระชี้กัน พูดออกนอกลู่นอกทางมันไม่ถูกเพราะเราเป็นพระแล้ว เราก็ควรจะอยู่ในกรอบของหลักพระธรรมวินัย อย่าให้ ให้ออกนอกลู่นอกทางนะให้อยู่ในกรอบของหลักพระธรรมวินัย เพราะฉะนั้นพวกเราทุกองค์นะ ให้ ดูให้รู้จักกาลเทศะรู้จักสูงรู้จักต่ำวัยวุฒิคุณวุฒิ ถ้ามีอะไรก็พูดตามตรง หรือว่า พูดอะไรได้ ด้วยหลักพระธรรมวินัยแต่พูดกระเซ้าเย้าแย่หยอกเล่นอันนั้นอย่าอย่าให้มีในวงการของพระกรรมฐาน คือการพูดก็ให้มีกรอบมีขอบมีเขตให้รู้จักกาลเทศะบุคคล ถ้าเป็นพระผู้เฒ่า วัยวุฒิคุณวุฒิคงแก่เรียนแล้ว เราก็คงให้เกียรติ เคารพอีกในระดับหนึ่ง แต่เราก็ไม่ได้กราบไม่ได้ไหว้ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าให้เกียรติ เพราะท่านสูงอายุแล้ว เราจะมา พูดมาหัวล่อ สักกะซีกับพวกเรามันไม่ถูกแต่พวกเรา บางทีมันยังเป็นเด็กใบไม้ร่วงใบไม้หล่นก็หัวเราะกันได้สนุกได้ แต่คนแก่แล้วมันหัวเราะไม่ออกนะเพราะนั้นพวกเรา ท่านทั้งหลายให้รู้กาลเทศะบุคคล ให้เคารพสิทธิ์ท่าน มีอะไรก็ถามไทย แต่ว่าผู้ สูงอายุท่านก็คงจะรู้จักประมาณตนอยู่แล้วว่าควรทำตัวอย่างไร กับพระน้อยพระหนุ่มกับวัดวาศาสนากับครูบาอาจารย์ เพราะท่านได้ผ่านน้ำร้อนน้ำเย็น น้ำร้อนน้ำเย็นผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว ผ่านกาลเวลามาแล้ว คงจะรู้ว่าควรทำยังไงปฏิบัติตนอย่างไร อันนี้ถ้าว่าพวกเราอยู่ด้วยกันถ้าว่ารู้จักการสถานที่บุคคล วางตัวให้ถูกแล้วความสงบร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกแต่ผมก็เตือนเอาไว้ให้พวกเราเตือนเอาไว้ไปอยู่ณสถานถิ่นใด เมื่ออยู่ในศาสนาไม่ได้อย่างพระนวกะอย่างนี้ เมื่อเราสึกออกไปเป็นฆราวาสเราก็ให้รู้จัก ว่าการวางตัวของเราควรจะวางตัวอย่างไร กับการสถานที่นั้นๆถ้าเรารู้จักการวางตัวแล้ว อยู่ในสถานถิ่นใดก็สงบร่มเย็นเป็นสุขทั้งนั้นแหละแต่ถ้าหากว่าพวกเราไม่รู้จักการวางตัว ความเดือดร้อนก็จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านเองนะของเราเองนั่นนะ ไม่เรื่องใดก็ต้องเรื่องหนึ่งแน่นอนเพราะว่าเราไม่รู้จักการวางตัวนะ การวางตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญนะ การบริหารจัดการเรื่องบุคคล ถ้าบริหารจัดการเรื่องบุคคลได้เนี่ย นั่นแหละแปลว่าสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งข้อนหนึ่งละ เรื่องอย่างอื่นนะ มันทีหลัง แต่ถ้าว่าคนไม่เข้าใจกันไปแล้วเนี่ยอย่าไปหวังเลย มีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายเกิดขึ้นในวงการนั้นๆเพราะนั้นเรื่องความคิดเห็นก็ดีความเข้าใจกันก็ดีการวางตัวก็ดี การแนะนำสั่งสอน ให้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันก็ดี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญสำหรับ การอยู่ร่วมกันแต่บางคนก็อย่างว่านั้นน่ะ เข้าใจอยู่แต่ไม่อยากเข้าใจ รู้อยู่แต่ไม่อยากจะรู้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่ากิเลสทั้งดุนตัวนั้นเราคบไม่ได้ กิเลสตัวนั้น ทิฏฐิคือความเห็นมานะคือความแข็งกระด้าง ถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่าคบไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ ควรจะหลีกลี่หนีให้ห่าง หนีให้ห่าง ถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้น แปลว่าภาระชน เออเป็นภาระชนภาระภิกษุเพราะงั้นเถอะเออมีอยู่ทุกยุคทุกสมัย มีอยู่ทุกยุคทุกสมัยถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่าไม่รู้จัก การวางตัว มันมี ถึงจะหมู่พวกเพื่อนดีขนาดไหนตัวเองก็ยังดันทุลังไปอย่างนั้นอ่ะ อันนี้แปลว่าทิฏฐิมานะ ไม่ถูกอันนี้ก็ให้พวกเราตรวจตราดูตนเองทุกๆท่านนะการอยู่ร่วมกันทำยังไงมันจึงจะเป็นธรรมทำไงจึงจะถูกต้อง ผมเองมีแต่แนะนำสั่งสอนหมู่พวกเพื่อนเท่านั้นแหละ แต่หมู่พวกเพื่อนบางองค์ว่าจิตใจของผม ไม่ได้รับความสงบจิตใจของผมมันร้อน จิตใจของผม วุ่นวาย และจะทำยังไง ผมก็บอกแนะนำสั่งสอนอยู่แล้ว ให้ดูใจตัวเอง ให้อดนอนผ่อนอาหาร ทำยังไง การฝึกตน ฝึกตนอย่างไรตามแนวหลักของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาฝึกผมก็เคยฝึกมาอย่างนั้น อย่างการอดอาหารอย่างนี้ผมก็เคยอดอดเพื่ออะไร ไม่ได้อดเพื่อตายไม่ได้อดเพื่ออยากเราอดเพื่อดูใจของตนเองใจมันคึกใจมันขนองมันเอาไม่อยู่มันลังไม่อยู่ มันวิ่งไปตาม ตัวกิเลสโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือกามราคะ จะลังยังไงจึงจะลังอยู่ถ้าตัวนี้ขึ้นมาขี่คอเราเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นแน่นอน เพราะนั้นเรา จึงได้พิจารณาดูแล้วไม่มีทางอื่นที่จะเอาชนะกิเลสตัวนี้ได้ก็ต้องพยายามอดนอนผ่อนอาหารอดอาหาร ผ่อนอาหาร ถ้าพวกท่านทั้งหลายรู้สมัยก่อนผมเป็นยังไงลักษณะยังไง ผมไม่เคยที่จะมีเนื้อมีหนังมาพูดง่ายๆเพราะเหตุไรกันนี่แหละ เพราะนั้นพวกท่านทั้งหลาย จะมาพูดว่าใจของผม ไม่ได้รับความสงบไม่ได้รับความร่มเย็นผมก็บอกอยู่แล้วว่า จะทำยังไงจะสู้ยังไงแต่เมื่อพวกท่านทั้งหลาย กินตามอำเภอใจพูดตามอำเภอใจนอนตามอำเภอใจพูดคุยตามอำเภอใจคบค้า สมาคมตามอำเภอใจคิดตามอำเภอใจปรุงฟุ้งซ่านตามอำเภอใจ แล้วจะมาบ่นว่าจิตใจไม่สงบผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้แก่พวกท่านทั้งหลายเหมือนกัน ผมก็มีแต่แนะนำสั่งสอนว่าผมทำมาอย่างไรผมแนะนำอย่างไร แก่พวกท่านพวกท่านก็น่าจะฟังให้ถึงใจ ในเมื่อถึงใจแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ผมมั่นใจเหลือเกินว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดถูกผมจึงนำมาสอนพวกท่านอีก และให้พวกท่านทั้งหลาย ปฏิบัติอย่างที่ผมพูดผมว่าไม่กิเลสตัวไหนจะหน้าด้านขึ้นมาได้ถ้าเราเอาชนะถ้าเราเอาจริงจังกับมันแล้วมันยอมราบทั้งนั้นแหละ เเว้นเสียแต่เราไปกราบตัวกิเลสอย่างที่ว่านั่นนะอยากจะคุยคุยตามอำเภอใจ ไปที่ไหนก็คุยกันเรื่องสัพเพเหระ กินตามอำเภอใจมีอะไรกินเข้าปากเข้าท้องหมด ไม่ได้เลือกว่าอาหารประเภทนี้เป็นยังไงไม่ได้สังเกตตัวเองเลย นอนตามอำเภอใจ ไม่ได้เร่งความภาคความเพียรอะไรเลยปล่อยจิตปล่อยใจแต่ละวันแล้วมาบ่นว่าจิตใจไม่สงบจิตใจไม่ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขจิตใจเดือดร้อนวุ่นวาย ถ้าจะว่าแล้วจะทำยังไง ผมก็สอนแล้ว บอกแล้ว ว่าควรทำอย่างไร ให้พวกท่านทั้งหลายฟังเทปของผมย้อนหลังอีกก็ยังได้ผมสอนมาไม่รู้กี่ครั้งตุกกี่หนพิจารณาอะไร เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายนะที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยฟังอย่างถึงใจ ผมแนะนำหมู่พวกเพื่อนผมรับมาเพื่อจะแนะนำสั่งสอนให้หมู่พวกเพื่อนปฏิบัติอย่างจริงจังจริงใจ อย่างน้อยก็ให้ได้รับความสงบทางด้านจิตใจ อย่าไปปล่อยจิตปล่อยใจ จนเกินไปถ้าปล่อยใจแล้วนั่นแหละ ผมเคยพูดอยู่เสมอเนี่ยปล่อยช้างเข้าป่าก็ช้างพีช้างพีคือช้างอ้วนปล่อยตามอำเภอใจ แต่ว่าตัวกิเลสนั่นเป็นยังไง ถ้าปล่อยจิตปล่อยใจก็มีแต่กิเลสจะมาเหยียบย่ำหัวใจกิเลสราคะโทสะโมหะกิเลสราคะนั่นน่ะมันจะเหยียบหัวใจของเรา เราจะเดือดร้อนวุ่นวายมันมันอยู่ในศาสนาไม่ได้ที่นี่มันเดือดร้อนมันร้อนมันร้อนใจ เพราะร่างกายมันทับถมร่างกายมันมีกำลังตัวเองก็ปล่อยใจมันก็ประสานกันกับร่างกายร่างกายก็มีกำลังใจตัวเองก็ปล่อย ไม่ได้หักห้าม ไม่ได้พิจารณาไม่ได้ปรับปรุง ถ้าเห็นมรณะภัยอยู่ต่อหน้าต่อตาความตายอยู่ต่อหน้าต่อตาแล้วกิเลสตัวไหนจะขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายนะที่ได้ยินได้ฟังแล้ว ปฏิบัติตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนให้พิจารณาอสุภะให้มาก พิจารณาความตายให้มากจากนั้นก็อดอาหาร เอออดจะตายหรือไม่ตายเราก็รู้แก่ใจหิวบ้างไม่เป็นไรไป ขันติคือความอดทนเราจะได้รู้ ว่าเรามีขันติมากน้อยยังไงแค่ไหน ถ้ามันจะตายเราก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอเราก็มาฉันใช่อ่า เราอดลงมันเป็นยังไง ถ้าไม่อดมันเป็นยังไง ถ้าไม่อดมันก็เกิดอารมณ์อย่างนั้นขึ้นมาอ้าว เออเราจงเดินโยกรมเลยสิถ้ามันเป็นอย่างเดินโยกรมมันทั้งวันเป็นไง เออเอาชนะมันสิถ้ามันอดอาหารมันสู้ไม่ไหว เดินอยู่สิเอาเดินอยู่มันอ่อนล้าไปหมดเลยนะ สู้ใจของเราสิ ผมว่าถ้าเราเอาจริงจังขนาดนั้นแล้วกิเลสหน้าไหนมันจะโผล่เข้ามาหาเราได้ แต่นี้มันย่อๆแย่ๆแย่ๆย่อๆเรื่องอยู่เรื่องกินมีเท่าไหร่ ม้วนเข้ามาทั้งหมด ปล่อยจิตปล่อยใจพูดคุย เห็นอะไรมองเต็มหูเต็มตาไปหมด เขอะเขอะเขินเขินประมา ถ้าเห็นผู้เห็นคนเข้ามา สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวปล่อยจิตปล่อยใจออกไปข้างนอก พอเห็นคนเข้ามาก็สะดุ้ง มันปล่อยใจออกไปมันเออระเหยเพราะมันคิดมาทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีมันไม่ได้ดูใจของตนเอง จากนั้นใช้ไม่ได้นักปฏิบัติอย่างนั้นใช้ไม่ได้ ให้พูดอย่างนั้นเลยปล่อยใจจนเกินไป ถ้าหากว่าผู้มีสติกับตัวเองมีเรื่องอะไรก็ตามสติอยู่กับตัวเองการกระทำอยู่ตัวเองการเคลื่อนไหวไปมาอยู่กับตัวเอง ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเอาตัวรอดนะรอดได้ แต่หากว่าใจเห็นคู่คนเห็นอะไรมานะประมา ไม่รู้จะทำยังไง อันนี้ แปลว่าใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายทุกๆองค์นะ ที่ผมพูดทางนี้ทางนั้นผมจริงจังนะผมจริงจังและผมจริงใจ ในการประพฤติปฏิบัติ ผมจึงพูดอยู่เสมอว่า ถึงจักรวาลเนี่ยไม่ใช่แต่มนุษย์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะ คนในจักรวาลนี่ไม่นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผมองค์เดียวจะนับถือ ถึงขนาดนั้นแหละ ผมเองจะมอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มอบกายถวายชีวิตต่อหลักเหตุผล ความถูกต้องความเป็นธรรม เหตุผลอยู่ตรงไหนความเป็นธรรมอยู่ตรงไหน ได้พิจารณาดูแล้วหลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีเหตุผลจริงๆว่าเกิดแก่เจ็บตายมันทุกข์ขึ้นมาจากใจใจเป็นหัวหน้าใจเป็นใหญ่ ก็เห็นได้อย่างที่พระพุทธเจ้าพูดจริงๆไม่เป็นอย่างอื่น เพราะนั้น ผมจึงเชื่อเชื่อในความคิดของผมที่นำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นบรรทัด หรือว่าเป็นแบบฉบับหรือว่าเป็นแนวทางแนวความคิด เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายทุกองค์นะ ก็ให้สำเนียกสำนึกเอาไว้นะคิดดูเอาไว้ คิดดูให้ดี มันจริงอย่างที่ว่าไหม ทางว่าพวกเราท่านทั้งหลายปล่อยเออระเหยลอยลมไปเรื่อยๆเออไม่มีจุดยืนเหมือนว่าวเชือกขาดอีกสักวันหนึ่งพองลมก็แตกมันก็ยุบลงมาหมดท่านนะ ไปไม่รอดหรอกงั้นเถอะเพราะนั้นอย่าให้เป็นอย่างนั้น โลกวัฏสงสารนี่เป็นยังไง พวกเราเห็นอยู่แล้ว สนุกสนานเพลิดเพลินเขาจะว่ามีความสุขขนาดไหนก็เถอะมันพูดแต่ลมปากออกเฉยๆเท่านั้นส่วนลึกของหัวใจแล้วใครจะหาความสุขไม่ได้ นู่นบั้นปลายของชีวิตนั่นนะเป็นยังไง เออกระเสือกกระสนตะลีตะเหลือกมีความสุขไม่ถามเลยสิเอาเงินให้ไหม เงินจะได้เท่าไหร่หมื่นล้านแสนล้านเอาไหม เออกระเสือกกระสนตะลีตะเหลือกเอาไหม มันไม่เอาอะไรทั้งหมดนั่นนะเออ แต่ยังมีชีวิตอยู่ยังนั้นอยู่กระเสือกกระสนอยากได้ทั้งหมดมีแต่อยาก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 อยู่ในอยู่ในหัวใจ แต่ถึงบัดนั้นแหละ เอาเอาไหมเอาไหมเอาให้ไหมเอาไหมเอาทางให้จักรวาลเอาไหม มันไม่เอาทั้งนั้นแหละ เเพราะเหตุอะไรเพราะมันทุกข์ จากนั้นก็ใจขาด จบไปชาติหนึ่ง นั่นแหละโลกมันเป็นอยู่อย่างนั้นหาความสุขที่ไหนได้เราคิดดูให้ดีก็แล้วกันนะ ต่อนนี้ไปสวดท้ายปฏิโมกข์
จุดนี้สำคัญมาก พระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก ท่านจึงเพ่งมองเข้ามาหาจุดนี้ คือ จุดที่ใจนี้แหละ นามธรรมตัวนี้แหละ เป็นตัวเจ้ากี้เจ้าการ เรื่องราวต่างๆออกมาจากตัวนี้ทั้งหมด แต่ไม่เป็นตัวหรอกมันเป็นพลัง พลังเหมือนกับพลังปรมาณูอย่างนั้น เราจับไม่ได้ว่าเป็นพลังอะไรออกมาจากไหน แต่พอมันจะระเบิดออกไป ชิบหายวายป่วงไปเป็นแถบๆ อันนี้ก็เหมือนกัน ใจของเราดูๆแล้วมันไม่มีอะไร มองไปก็ไม่เห็นอะไร แต่พลังของมันนั้นมหาศาล คือพลังดีและพลังชั่วที่บังคับกายของเราให้ทำเรื่องต่างๆ ทำทั้งกรรมดี ทำทั้งกรรมชั่วต่างๆนานา พูดไปในทางที่ดี ทางชั่วต่างๆ ทำไปในทางที่ดีทางชั่วต่างๆ เพราะออกมาจากใจตัวนี้ทั้งนั้น ดังนั้นใจตัวนี้สมควรอย่างยิ่ง ที่จะต้องได้รับความสนใจ ความเอาใจใส่อย่างมาก หรือเอาธรรมะเข้ามาจับมาดู มาดูใจของเราของทุกๆท่าน ฉะนั้นใจจึงเป็นใหญ่ ใจจึงเป็นหัวหน้า ใจจึงเป็นประธานอยู่ในจุดนี้ ธรรมะโอวาทธรรมของหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก